เวลาเราพูดถึงปัญหาขยะพลาสติกเนี่ยนะครับ ภาพแรก ๆ ที่ขึ้นมาในหัวก็คงหนีไม่พ้นขวดถุง หรือว่าเศษพลาสติกใหญ่ๆตามชายหาดใช่ไหมครับ แต่รู้ไหมครับว่าจริง ๆ แล้วมีภัยเงียบจากพลาสติกอีกรูปแบบหนึ่งที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่ว่ามันแฝงตัวอยู่แทบจะทุกที่รอบตัวเราเลย ตั้งแต่อาหารที่กิน น้ำที่ดื่ม ไปจนถึงอากาศที่เราหายใจเข้าไป ใช่ครับ เรากำลังจะพูดถึงเรื่องของไมโครพลาสติก คือภาพขยะพลาสติกที่กองเป็นภูเขาเนี่ย มันก็ดูน่าตกใจอยู่แล้วนะครับ แต่ภัยคุกคามที่อาจจะน่ากังวลยิ่งกว่า คือสิ่งที่มันเล็กจิ๋วจนเรามองไม่เห็นนี่แหละครับ อนุภาคพลาสติกเล็ก ๆ พวกนี้แหละครับ ที่กำลังแทรกซึมไปทั่วโลกอย่างเงียบเชียบ และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของการรุกรานที่มองไม่เห็น วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันนะครับ เริ่มตั้งแต่ทำความรู้จักศัตรูตัวจิ๋วนี้กันก่อน แล้วไปตามรอยว่ามันเดินทางเข้าสู่ร่างกายเราได้ยังไง จากนั้นจะไปดูกันว่าในแวดวงวิทยาศาสตร์และภาครัฐ เขามีวิธีรับมือกันยังไงบ้าง และที่สำคัญที่สุดเลยคือ แล้วเราจะป้องกันตัวเองจากสิ่งนี้กันได้อย่างไร เอาละครับ มาเริ่มกันที่คำถามพื้นฐานที่สุดเลย ไอ้เจ้าไมโครพลาสติกที่ว่าเนี่ย สรุปแล้วมันคืออะไรกันแน่ พูดง่ายๆเลยนะครับ มันก็คือเศษพลาสติกชิ้นเล็กมากๆ ที่แตกตัวออกมาจากพลาสติกชิ้นใหญ่ ๆ ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้แหละครับ ไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำ ถุงก๊อบแก๊ป หรือแม้กระทั่งเสื้อผ้าใยสังเคราะห์ของเรา พอนานๆไป โดนแดด โดนฝน มันก็จะเปราะแล้วก็แตกตัวเป็นชิ้นเล็กลง เล็กลง เล็กลง จนกลายเป็นอนุภาคจิ๋วที่พร้อมจะปลิวไปได้ทุกที่เลยครับ แล้วจากในสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันเดินทางมาถึงตัวเราได้ยังไง คือเส้นทางของมันนี้น่าสนใจมากเลยนะครับ เพราะมันไม่ได้มาตรงๆ แต่มันแฝงตัวมากับห่วงโซ่อาหารของเรานี่เอง เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเลยนะครับ โอ้โห ตัวเลขนี้มันบอกอะไรเราได้เยอะมากเลย ลองนึกภาพตามดูนะครับว่าอาหารทะเลที่เรากินกันเนี่ย แทบจะทุกอย่างเลย มีโอกาสปนเปื้อนเจ้าพลาสติกจิ๋วพวกนี้เข้าไปแล้ว นี่มันสะท้อนให้เห็นเลยว่าการปนเปื้อนในท้องทะเลมันหนักหนาสาหัสขนาดไหน และมันก็ได้เดินทางมาถึงจานอาหารของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยังครับ ยังไม่หมดแค่นั้น แม้แต่เครื่องปรุงรสอย่างเกลือที่เราใช้กันทุกวัน ก็ยังไม่รอดเลยครับ มีงานวิจัยล่าสุดในบ้านเรานี่เอง ที่นาเกลือบ้านแหลม พบการปนเปื้อนสูงถึง สี่ร้อยยี่สิบสี่ อนุภาค ต่อเกลือแค่กิโลกรัมเดียวนะครับ นี่คือหลักฐานที่ชัดเจนมากๆเลยว่า มันอยู่ใกล้ตัวเรากว่าที่คิดไว้เยอะจริง ๆ โอเค แล้วพอเจ้าไมโครพลาสติกมันเข้ามาในร่างกายเราแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นต่อ นี่แหละครับ คือส่วนที่น่ากังวลที่สุดเลย เพราะว่ามันไม่ได้แค่ผ่านเข้ามาแล้วก็ออกไปเฉยๆนะครับ แต่มีงานวิจัยที่ชี้ว่ามันสามารถเดินทางไปได้ถึงอวัยวะสำคัญสำคัญอย่างสมองได้เลย แล้วที่แย่ไปกว่านั้นคือมันไม่ได้มาตัวเปล่าครับ มันทำตัวเหมือนเป็นแท็กซี่ ที่คอยขนเอาสารพิษอื่น ๆ ติดมาด้วย และที่น่าตกใจสุดๆ เลยก็คือ การค้นพบเมื่อไม่นานมานี้ที่พบว่ามันอาจจะเชื่อมโยงกับการเพิ่มความเสี่ยงโรคหัวใจวายได้ถึง สอง เท่าเลยทีเดียว เอาล่ะ ในเมื่อศัตรูของเรามันเล็กจนมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเนี่ย ความท้าทายด่านแรกเลยก็คือ แล้วเราจะหามันเจอได้ยังไง เราไปดูกันดีกว่าครับว่าตอนนี้นักวิทยาศาสตร์เขามีเครื่องมืออะไรมาสู้กับมันบ้าง นี่คือคำถามสำคัญเลยครับ เพราะว่าถ้าเราตรวจวัดมันไม่ได้ เราก็จะไม่มีทางรู้เลยว่าสถานการณ์มันเลวร้ายแค่ไหน หรือว่ามาตรการต่างๆ ที่เราทำไปเนี่ย มันได้ผลหรือเปล่า ซึ่งที่ผ่านมานะครับ การจะตรวจวัดไมโครพลาสติกแต่ละทีเนี่ย มันเป็นเรื่องใหญ่มาก ทั้งยุ่งยากซับซ้อนแล้วก็แพงสุดๆ ไปเลย และนี่อาจจะเป็นคำตอบครับ ที่สำคัญคือมันน่าภูมิใจมากที่เป็นผลงานของนักวิจัยไทยด้วยนะครับ กับเซ็นเซอร์แบบพกพาตัวนี้ ที่เรียกได้ว่ามาเปลี่ยนเกมเลยทำให้การตรวจจับไมโครพลาสติกนอกห้องแลบเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องจริงขึ้นมาได้ แถมยังง่ายขึ้น เร็วขึ้น และที่สำคัญเลยคือ ราคาถูกลงเยอะมากๆ หลักการทำงานของมันก็ฉลาดมากๆเลยนะครับ คือเขาใช้สีย้อมสูตรพิเศษที่ผสมกราฟีนเข้าไปทำให้มันไปจับกับตัวไมโครพลาสติกได้ดีขึ้น แล้วก็ไวขึ้นด้วย พอจับติดปุ๊บ พลาสติกก็จะเรืองแสงออกมา จากนั้นก็ใช้เครื่องอ่านแบบพกพานี่แหละครับ วิเคราะห์แสงนั้นเพื่อบอกได้เลยว่ามีพลาสติกชนิดไหนอยู่บ้าง ซึ่งกระบวนการทั้งหมดนี้ใช้เวลาแค่ไม่ถึงนาทีเดียว สุดยอดจริง ๆ พอหลักฐานทางวิทยาศาสตร์มันเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้ ฝั่งนโยบายก็เริ่มจะนิ่งเฉยไม่ได้แล้วละครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าทั่วโลกเขาเริ่มขยับตัวเรื่องนี้ไปถึงไหนกันแล้วบ้าง จะเห็นเลยนะครับว่าเริ่มมีการเคลื่อนไหวอย่างจริงจัง โดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกา ที่มีการผลักดันกฎหมายเพื่อจะอัดฉีดงบประมาณมหาศาล ให้กับการวิจัยผลกระทบต่อสุขภาพโดยตรงเลย ควบคู่ไปกับการออกกฎหมายเพื่อจัดการปัญหาตั้งแต่ต้นทาง นั่นก็คือการลดการใช้พลาสติกที่ไม่จำเป็นนั่นเองครับ ใจความสำคัญจากบันทึกทางกฎหมายฉบับนี้กำลังบอกเราว่า ตอนนี้ทุกฝ่ายมองเห็นปัญหาตรงกันแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งนักวิทยาศาสตร์ หรือฝั่งการเมือง ทุกคนยอมรับแล้วว่าเราจำเป็นต้องรู้เรื่องนี้ให้มากกว่านี้ เพื่อที่จะได้วางแผนรับมือได้อย่างถูกต้อง และมีประสิทธิภาพนั่นเองครับ พอฟังมาถึงตรงนี้ หลายคนอาจจะเริ่มรู้สึกกังวลแล้วใช่ไหมครับ แต่ข่าวดีก็คือ เรายังพอมีวิธีที่จะลดความเสี่ยงในชีวิตประจำวันของเราได้อยู่ครับ นี่คือสิ่งที่เราเริ่มลงมือทำได้ทันทีเลยนะครับ แค่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเล็กๆ น้อยๆ อย่างเช่น การเลี่ยงใช้พลาสติกกับความร้อน หรือเปลี่ยนวิธีการซักผ้า ก็ช่วยลดความเสี่ยงได้เยอะแล้ว และอีกจุดหนึ่งที่สำคัญมากๆเลย แต่หลายคนอาจจะมองข้ามไป ก็คือเรื่องของน้ำดื่มครับ แล้วถ้าเราจะจัดการเรื่องน้ำดื่มที่บ้านล่ะ ตัวเลือกก็มีหลากหลายเหมือนกันครับ มาดูกันเร็วๆนะครับ อย่าง eSpring ที่ใช้คาร์บอนกับ ยู วี เนี่ย เขาจะเก่งเรื่องการจัดการไมโครพลาสติกโดยเฉพาะเลย แถมยังไม่มีน้ำทิ้งด้วย ส่วนระบบ อาร์ โอ ก็จะกรองได้สะอาดมากๆ แต่ก็ต้องยอมรับว่าน้ำจะไหลช้าหน่อยแล้วก็มีน้ำทิ้งเยอะ หรือถ้าจะเอาแบบง่ายๆ ราคาเบาๆ ก็เป็นเหยื่อกรองน้ำ แต่ก็ต้องขยันเปลี่ยนไส้กรองบ่อยนิดนึง จะเห็นว่าแต่ละแบบก็มีทั้งข้อดีและก็ข้อที่ต้องพิจารณาต่างกันไปนะครับ คงต้องชั่งน้ำหนักดูว่าแบบไหนที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์เรามากที่สุด แต่ไม่ว่าจะเลือกเทคโนโลยีไหนนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยที่อยากให้มองหาก็คือ ใบรับรองค่ะ การที่ผลิตภัณฑ์ได้รับการรับรองจากองค์กรอิสระที่น่าเชื่อถืออย่าง เอ็น เอส เอฟ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในหัวข้อการลดไมโครพลาสติกโดยตรงเนี่ย มันก็เหมือนเป็นเครื่องยืนยันชั้นดีเลยครับ ว่าผลิตภัณฑ์นั้นสามารถช่วยจัดการปัญหานี้ได้จริง ๆ ไม่ใช่แค่คำโฆษณาทั่วไป สุดท้ายนี้ดูเหมือนว่าเราคงจะปฏิเสธไม่ได้แล้วนะครับ ว่าเราได้ก้าวเข้าสู่ยุคพลาสติกกันอย่างเต็มตัว และการรุกรานของไมโครพลาสติก ก็เป็นหนึ่งในผลกระทบที่เราต้องเผชิญหน้ากับมันคำถามสำคัญที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ได้คิดกันก็คือ ในเมื่อเรายังต้องอยู่กับปัญหานี้ไปอีกนาน เทคโนโลยีการกรองเพื่อป้องกันตัวเอง จะกลายเป็นมาตรฐานใหม่ที่ทุกบ้านต้องมีในอนาคตหรือไม่